หลวงพ่อเล่าเรื่องผีตอนหวยหลวงพ่อจง จากพระธรรมเทศนาของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำวัดจันทารามท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี คราวหนึ่งเมื่อหลวงพ่อปานมรณภาพไปแล้ว อาตมาก็ไปวัดหลวงพ่อจงบ่อยๆ เพราะหลวงพ่อจงท่านเคยพูดอยู่เสมอว่าพวกเราบวชอย่าหวังเกิดกันเลยนะ ปล่อยให้มันดับกันไปเลยอันนี้ชอบใจมากสมัยที่เรายังมีชีวิตอยู่ใช้หนี้เขาให้หมด หมายความว่าไอ้หนี้ความชั่วใดๆที่เราสร้างไว้ในอดีตชาติมานานจนชาติปัจจุบันใช้มันเสียให้หมดชาติหน้าจะได้ไม่ต้องใช้ วันนั้นไปนั่งคุยอยู่กับท่านมีแขกมาก พอดีภรรยาของกำนันมากข้างวัดของท่าน เป็นลูกศิษย์ท่านนั่นแหละ กำนันมากก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจงไปซื้อยาสูบไอยาตั้งนะ ทางจังหวัดเหนือไม่ทราบว่าจังหวัดอะไร เอาเรือยนต์สองชั้นไปแกมีเรือยนต์สองชั้นอยู่ลำหนึ่ง ไปแล้วก็กลับเกินเวลาควรจะกลับถึงบ้านหลายวันแล้วแต่หายไป ทางภรรยาก็สงสัยคิดว่าจะมีอันตรายก็ไปหาหลวงพ่อจงดู ถามว่าหลวงพ่อเจ้าคะสามีของดิฉันไปซื้อยาที่เมืองเหนือนานแล้ว น่าจะกลับนานแล้วทำไมจึงยังไม่กลับเมื่อไรจะกลับ หลวงพ่อจงก็หยิบหนังสือพรหมชาติขึ้นมาเปิดปั๊บถึงพอดี ท่านก็ดูกำนันมากท่านอ่านว่า วิสิทธิการิยะเวลานี้ชาวบ้านเขามาขอดูกำนันมากว่าเดินทางไปทำไมจึงยังไม่กลับ แต่วันนี้เป็นวันศุกร์เป็นมหาฤกษ์เป็นฤกษ์ใหญ่ตามตำราท่านทายว่าเวลานี้กำนันมากเอาเรือมาจอดอยู่ที่หน้าบ้านแล้ว แล้วท่านก็วางหนังสือบอกว่านี่ตำราเขาบอกว่ากำนันมากนะ เอาเรือมาจอดอยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะลองไปดูซิตำรา เขาจะพูดถูกหรือผิดก็ไม่ทราบไม่รู้นะฉันดูตามตำรา พอเขาไปแล้วเวลาท่านวางก็เอากระดาษคั่นไว้ ท่านก็อาจจะรู้ว่าอาตมาเป็นคนขี้สงสัย เมื่อเวลาเมียกำนันมากไปแล้วก็หยิบหนังสือขึ้นมาดูดูแล้วมันก็ไม่มีนี่เขาไม่ได้เขียนไว้ตามนั้น เรื่องราวในหน้ากระดาษที่ท่านพลิกออกมาอ่านนะมันเรื่องโน้นเรื่องปลูกผักหญ้าอะไรก็ไม่รู้ ท่านก็อ่านไปได้ว่าสิทธิการิยะวันนี้เป็นฤกษ์ดี ท่านกล่าวว่าวันนี้กำนันมากเอาเรือมาจอดที่หน้าบ้านแล้ว มันไม่มีนี่ตำราที่ไหนจะไปรู้ว่ากำนันมากกำนันน้อย เลยถามว่าหลวงพ่อตำราเขาไม่ได้เขียนไว้อย่างนั้นนี่มันเรื่องอื่น ท่านก็เลยตอบว่าฉันเป็นคนแก่นี่อ่านไปอย่างนั้นตามันเห็นไปอย่างนั้นก็อ่านไปอย่างนั้นไม่รู้ว่าหนังสือมันเขียนว่ายังไง คุยกับท่านอยู่เดียวเดียวลูกชายกำนันมากก็มาบอกว่าคุณพ่อกลับมาแล้วขอรับ หลังจากคุณแม่มาหาหลวงพ่อประเดี๋ยวเดียวยังไม่ทันจะกลับ แม่ให้มาบอกว่าเวลานี้พ่อเอาเรือมาจอดคอยอยู่หน้าบ้านจริงๆ เป็นอันว่าตำรานั้นแม่นนี่ท่านทราบไหมว่าหลวงพ่อจงท่านดูแบบไหนก็ไม่ตอบดีกว่ากระมังเป็นเรื่องของวิชาสามหรืออภิญญาหกเท่านั้นที่จะรู้ หลวงพ่อจงนี่ความจริงท่านให้หวยแม่นแต่ว่าคนรับหวยไปนั่นแหละเอาไปเล่นได้ดีหรือไม่ดีก็ช่าง วันหนึ่งมีงานทำบุญกันที่ตลาดบ้านแพนอำเภอเสนาเขาก็นิมนต์อาตมาไปด้วย หลวงพ่อจงด้วยอยู่กันคนละวัด ความจริงหลวงพ่อจงท่านอยู่ไกลกว่ามากท่านไปถึงก่อนเสมอ เวลาที่เขาทำบุญหลวงพ่อจงมีอาวุโสมากที่สุดนั่งข้างหน้าอาตมาก็มีอาวุโสน้อยที่สุดนั่งปลายแถว อย่างนี้เป็นปกติและนอกจากนั้นพระคณาธิการก็มีอายุมากๆกว่าอาตมาทั้งนั้น เมื่อฉันข้าวเสร็จก่อนที่จะยถาสัพพีมีคนเข้าไปขอหวยหลวงพ่อจงเจ้าบ้านนั่นแหละเป็นร้านค้า เขาไปขอหวยหลวงพ่อจงแล้วเขาเองก็เป็นร้านค้าสังกะสีเสียด้วยเขาบอกว่าหลวงพ่อขอรับการค้ามันไม่ค่อยดี อยากจะขอหวยสัก 2-3 ตัว หลวงพ่อท่านก็บอกว่าหวยท่านไม่มีหรอกท่านไม่รู้หรอกไอ้เรื่องหวยนะ ที่วัดท่านนะขาดสังกะสีอยู่กี่แผ่นก็ไม่ทราบท่านพูดจำนวน100แล้วก็มีเศษ10เศษหน่วยเศษไอ้เลขมันก็เป็น3ตัวนั้นตามจำนวนนั้น อีตาแปะนั่นก็เลยบอกว่าถ้าผมถูกหวยนะขอรับหลวงพ่อผมจะซื้อสังกะสีจำนวนเท่านี้ไปถวายหลวงพ่อ เอาไปถวายโดยไม่ต้องเรียรายใครขอรับ ขอให้หลวงพ่อให้หวยท่านก็บอกไม่มีหวย หวยท่านไม่มี แต่สังกะสีเท่านี้ท่านยังซื้อไม่ได้แล้วท่านจะรู้หวยได้ยังไง อาตมาอยู่ข้างท้ายก็รำคาญปากเต็มที เลยเรียกเฒ่าแก่คนนั้นมาบอกว่านี่มานี่แน่ แกก็มาหาก็พูดดังๆบอกว่าไอ้เรื่องหวยนะอย่าไปขอหลวงพ่อท่านเลย ถามเขาว่าจำได้ไหมว่าหลวงพ่อท่านขาดสังกะสีอยู่กี่แผ่น เฒ่าแก่ก็จำได้ว่าขาดอยู่จำนวน600แผ่นเศษ อาตมาก็ถามว่าเศษเท่าไรแกก็จำได้ก็เขียนเลขลงไปก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เมื่อหลวงพ่อท่านต้องการสังกะสีเราก็เอาเลขสังกะสีนี่แหละไปซื้อหวย ถ้าหากว่าเราได้สังกะสีไปถวายหลวงพ่อจริงๆเลขสังกะสีอันนี้มันก็เป็นหวย มันก็บันดาลให้ถูกเพราะว่าเราจะทำบุญเราจะซื้อเท่าไหร่ก็ช่างเมื่อได้สตังค์แล้วก็ไปซื้อสังกะสีถวายหลวงพ่อตามจำนวนที่ท่านต้องการ หลวงพ่อจงก็หัวเราะคิกคักคิกคักตามปกติท่านแบบนั้น ในที่สุดพอยถาสัพพีเสร็จก็กลับรุ่งขึ้นหวยก็ออก ปรากฏว่าชาวอำเภอเสนาถูกหวยกันเป็นตับเลขท้าย3ตัว พอถูกหวยเสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อเจ้าประคุณอิตาแปะก็ขนสังกะสีในบ้านแกนั่นแหละตามจำนวนที่หลวงพ่อจงบอกไว้ เอาไปถวายหลวงพ่อจงพอไปถึงก็ขนขึ้นวัดไอ้วัดของท่านก็ใกล้เมื่อไรเดินตั้ง 2-3 เส้นจากท่าน้ำกว่าจะถึงวัดมีถนนยาว ท่านหัวเราะชอบใจใหญ่บอกว่าวัดท่านไม่ได้มุงสังกะสีวัดของท่านมุงกระเบื้องเอาสังกะสีมาทำไม ตาแปะแกก็เลยบอกว่าก็หลวงพ่อบอกว่าต้องการสังกะสีท่านก็หัวเราะชอบใจใหญ่ ถามว่าก็เฒ่าแก่ขออะไรฉันล่ะเขาบอกว่าขอหวยท่านก็ถามว่าไอ้สังกะสีน่ะมันจำนวนกี่แผ่น เขาก็บอกเป็นจำนวน600แผ่นเศษท่านก็ถามว่ามันตรงกับอะไร เขาก็เลยตอบว่าตรงกับเลขท้ายรางวัลที่1ท่านก็หัวเราะชอบใจ ท่านบอกว่าฉันไม่ได้ให้หวยนะฉันพูดเรื่องสังกะสีแต่สังกะสีที่เฒ่าแก่เอามาฉันไม่เอาหรอก เพราะว่าที่วัดนี้ไม่ได้มุงสังกะสี เรื่องหวยของหลวงพ่อจงยังมีอีกเรื่อง วันหนึ่งพวกชาวจังหวัดพระนครเขาพากันไปทอดผ้าป่าถวายหลวงพ่อจง ดูเหมือนว่าคราวนั้นจะได้เงินหมื่นกว่าๆแล้วเขาก็เช่าเรือบขส.ของบริษัทสุพรรณขนส่ง เช่าเรือลำนั้นไปก็ไปด้วยกันมากเอาเรือจอดไว้หน้าท่า ความจริงหลวงพ่อจงไม่ได้ลงมาท่าเรือและจากกุฏิท่านก็มองไม่เห็นเรือ เวลาเขาทอดผ้าป่าเสร็จตามธรรมเนียมของคนไทยเรียกว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็แล้วกันตามธรรมเนียม ถ้าทำบุญแล้วก็อยากจะเห็นผลบุญในชาติปัจจุบัน ก็เลยขอหวยหลวงพ่อจงหลวงพ่อจงท่านตอบว่ายังไงท่านตอบว่าพระไม่มีหวยหรอก ตั้งแต่ฉันเกิดมานี่พ่อแม่ฉันไม่ได้แจกหวยมาให้เป็นมรดกฉันไม่มีฟังคำพูดของท่านนะ แต่ท่านพูดเสียงเบาๆฟังไม่เกะกะหูท่านบอกว่าไม่มีหวยมรดกที่เป็นหวยพ่อแม่ไม่ได้ให้ไว้ เวลาที่มาบวชพระอุปัชฌาย์ก็ไม่ได้ให้หวยไว้เป็นมรดกไม่มี แต่ว่าฉันเห็นไอ้เรือบขส.มันมาตายอยู่หน้าวัดลำหนึ่ง ก็ไปเอาที่เรือบขส.สีท่านพูดเท่านั้น แล้วก็เป็นอันว่าพวกชาวผ้าป่าก็ลากลับไม่ใช่ลากลับไปด้วยความผิดหวังเขาดีใจกันวันนี้หลวงพ่อจงให้หวยอาตมาก็เดินสวนทางเห็นเขายิ้ม ถามเขาว่าหลวงพ่อให้อะไรล่ะ ไปขอหวยท่านเขาว่าอย่างนั้นท่านบอกว่าเรือบขส.มันมาตายอยู่ที่หน้าวัดลำหนึ่งท่านพูดเท่านี้ ก็เลยถามว่าเรือของคุณหมายเลขอะไรเขาบอกว่าเช่ามายังไม่ได้ดูเลข ก็เลยย้อนทางลงไปดูกับเขาว่ามันเป็นเลขอะไรก็จดหมายเลขเรือเอาไว้ ถึงเวลาหวยออกจริงๆปรากฏว่าเลขท้าย3ตัวของเรือ ตรงกับรางวัลที่1พอดีไม่กลับ เรียกว่าไม่ย้อนไปย้อนมาเรียงกันตามลำดับตรงตัว เป็นอันว่าวันนั้นชาวจังหวัดพระนครถูกหวยเพราะเรือบขส.ได้กันไปหลายสตางค์ หลังจากหวยออกแล้วไม่กี่วันปรากฏว่าเจ้าภาพคณะนั้นมาอีก เอาผ้าป่ามาถวายหลวงพ่อจงใหม่แล้วก็ถามว่า ท่านบอกว่าคราวนี้เรือบขส.มันไม่ตายเสียแล้ว มันไม่ตายก็ไม่รู้จะไปเอาที่ไหนไม่รู้จะไปเอาเลขที่ไหนเลิกกันพวกนั้นก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าได้มากแล้ว ดูเหมือนว่าได้กันคนละมากๆคนที่มาทอดผ้าป่าคราวนั้นที่ได้ไปจากหวยคราวนั้นน้อยกว่า 10,000 บาทไม่มีทุกคน แล้วก็มาตั้ง100 กว่าคนคงล่อเข้าไปหลายสตางค์เรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้